กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับตอนนี้ก็พบกับลุงอีกแล้วครับผม วันนี้จะพาไปพิชิตภารกิจส่งเรือครับผมสำหรับวันนี้เรือมาพอดีครับผมไปกันเลยครับไปดูซิครับว่ามีภารกิจอะไรบ้าง จอดไปกดปุ๊บ ภารกิจจะมีเบอร์เกอร์ทั้งหมด4ลังครับต้นข้าวทั้งหมด4ลังครับแล้วก็พิซซ่าฮัทอีก1อย่างละ1ทั้งหมด4ลังนะครับผม ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไปครับผมไปอย่างแรกเลยครับเราก็ไปดูก่อนครับเบอร์เกอร์มีไหมไม่มีเก็บพิซซ่าครับรุ่นนี้ลุงทำไว้แล้วนะครับผมแล้วก็ขนมปังครับผม ขนมปังครับที่ทำไว้มาทำเบอร์เกอร์ครับผมใส่เอา1 2 3โอเคครับผมแล้วก็ผลิตขนมปังต่อครับ1 2 3ผม4 5เอาเผื่อไปเลยครับผมต่อไปเก็บต้นคามครับ เก็บต้นคามรูดปรึ๊ดเขาให้รูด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 เก็บสตรอเบอรี่ด้วยรูดไปครับผมเอาไปใส่ลังครับผม5 10 15 20ลังครับผมต้นคามก็เรียบร้อยแล้วครับผมทั้งหมด4ลังครับพิซซ่าได้อีก1ครับพิซซ่าได้2ครับพิซซ่าได้3ครับผมเหลืออีกแค่1ครับผม แล้วก็เบอร์เกอร์ทั้งหมด4ครับปลูกข้าวก่อนดีกว่าระหว่างรอไปปลูกข้าวครับผมปลูกข้าวโพดครับผมแล้วเก็บต่อครับ เก็บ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 ผมเก็บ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 ครับผม โอเคครับแล้วก็ปลูกต่อครับผมปลูกแครอทครับผมปลูกแครอท แครอทเสร็จปุ๊บปลูกอะไรต่ออ้อยครับผมอ้อยอันนี้จำเป็นนะครับ แล้วก็เก็บหน่อไม้ครับผมเก็บหน่อไม้เก็บมะเขือครับผม ปลูกถั่วครับผม เรียบร้อยครับผมไปดูว่าตลาดมีอะไรบ้างเอาขายเรียบร้อยครับผม ไปต่อครับผมเก็บกาแฟครับผมระหว่างรอนะครับผมมาเก็บกาแฟที่เราทำไว้ผลิตกาแฟต่อครับ ผลิตครับผมฮะตั๋วชมพูเปิดตั๋วครับผมฮะขอนะเอาได้อะไรได้ที่ขุดพั่วที่ขุดแร่แล้วครับได้ครับต้นไม้ครับผม ไปต่อครับผมนี่เพชรโอ้โหได้พั่วจบเลยครับหมดเรียบร้อย ครบแล้วครับไปต่อครับผมให้อาหารสัตว์ดีกว่าหาของมาเติมครับผม หาของมาอัพคลัง จัดไปครับผม ใส่ไปสิเป่าปิดนะได้ค้อนครับผมไป คอกที่1ใส่ไปคอกที่2ใส่ไป1 2 2 2 2 3 3ยังใส่อีก เป่าเรียบร้อยโอ้โหได้ค้อนอีกแล้วครับผมไปให้อาหารนกมั่งลุงก็มีนกยุงอยู่ตัวหนึ่งนะครับผม ไปครับผมลงไปสิเป่า ไม่มีอะไร ไปให้อาหารครับนี่อาหารหมาครับผม2 3เป่าได้น็อตอีกแล้วครับผม ไปให้นมครับนมแมวครับผม1 2 3มันไม่มีครับไม่ได้ของครับผม เบอร์เกอร์ได้แล้วนี่ครับเบอร์เกอร์ครับไปเก็บเบอร์เกอร์ครับผม เก็บขนมปังครับผมเก็บขนมปังเก็บขนมปังเก็บขนมปัง เก็บนี่ผลิตอะไรผลิตอะไรดีชีสหมดเก็บชีส เอาชีสเสร็จปุ๊บมาผลิตอะไรพิซซ่าครับ1 2ครับผม ชีสหมดป่ะ นมหมดอีก ไปเก็บนมครับผม เก็บนมเสร็จเก็บนมเสร็จเอาให้อาหารด้วยให้อาหารด้วยให้อาหารเลย ครับผมให้อาหารเสร็จปุ๊บไปผลิตชีสก่อนไปผลิตชีสผลิตชีสครับผม1 2หมดครับผมหมดแล้วเนี่ยนมแพะเหลือผลิตไปผมไปผลิตพิซซ่า เก็บก่อนครับผมเอาเบอร์เกอร์เหลืออีก3ครับพิซซ่าอีก1ครับผมไปดูดิ ครับเบอร์เกอร์อีก1อีก2ครับผมผลิตอีก2ไปไหนต่อดี ไปไหนต่อพิซซ่าเสร็จแล้วครับไปดูพิซซ่าพิซซ่าเสร็จแล้วเอามาใส่เรือครับผมนี่ได้แล้วผมเหลือคราวนี้เหลือเบอร์เกอร์แค่3ครับเบอร์เกอร์แค่2ครับผม นี่ของที่ขายไว้ครับลุงขายไว้นะครับ เรียบร้อยครับผมมาไปดูดิ หมดอีกแล้วอาหารหมาไป เป่าปุ๊บนี่ครับผมอ้าวแคกเอาอะไร ซื้อบลูเบอรี่จัดไปครับผม เบ็ตตี้เอาอะไรโอ้เอาขนมครับผม ได้โอเคเอาไป1ชิ้นขายครับผมไปหาเพื่อนบ้างดีกว่าไป ฟาร์มเพื่อนเรา ดูสิมีอะไรมั่ง นี่ครับ อันสุดท้ายเลย นี่อันนี้ฟาร์มของใครไม่รู้นะเวล43ครับผมไปสิดูสิ มาหาเปิดกล่องดีกว่า กล่องโอ้โหได้เพชรครับผมได้เพชรเฉยเลยครับ สุดยอด ไปครับผมไปดูนี่ต่อรถไฟมีอะไรช่วย ฮะไปดูครับกล่องโอ้โหได้ขวานอีกแล้วได้ขวานอีกโอ้ฟุกจริงๆไปครับไม่มีอะไร ช่วยไม่ได้ไปกลับ ฟาร์มเราดีกว่าไปต่อครับเบอร์เกอร์ได้ยังเบอร์เกอร์ได้แล้วครับผม เหลืออีก2ไปดูดิ ใส่ปุ๊บ ครับเข้ากับเบอร์เกอร์เหลืออีก1นะครับผมเหลืออีก1ชิ้นครับผม ไปดูที่ขายของก่อ ของขายดีครับผมใครมาอีกล่ะเค้กมาอีกแล้วเอาไป1ชิ้นนี่ใครอีกอะทิวลี่เอาถั่วเม็ดหนึ่งอ่ะป่ะไป1ต้นครับผมเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เสร็จพอดีครับผมเก็บเบอร์เกอร์ครับผม เก็บเบอร์เกอร์ครับผมใส่ลังครับ กดไปที่เรือครับผมใส่ลังครับผมใส่ลังเรียบร้อยครับผม แป๊บเดียวครับใช้เวลาไปเขาให้มา17ชั่วโมงผมใช้ไป11ประมาณ5ชั่วโมงได้ครับ เรียบร้อยสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็สามารถกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ที่ช่องลุงด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลุงลาไปก่อนสวัสดีครับ